สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับเมลอน ยอดก็เริ่มสูงแล้วนะครับ ตอนนี้แดดไม่มีนะครับฝนมาอีกแล้วนะครับฝนมาอีกแล้วเพื่อนๆ ผมต้องมาเด็ดแขนงนะครับ เด็ดแขนงก็ไม่ทันเลยนะครับ ผมไม่กล้าเด็ดแขนงเลยครับแขนงยาวแขนงดูเลยเหมือนลูกจะออกมาใหม่ครับแขนงเขานะครับต้องเด็ดออกนะครับแต่ช่วงนี้แดดแดดไม่มีนะครับ เมื่อวานไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโอ้โห แดดไม่มาเลยนะครับฝนพายุเข้านะครับพายุเข้าอีกแล้ว โอ้ ฝนมามืดเลยเพื่อนๆ ยอดก็ยาวแล้วยอด แขนงนี่ แขนงก็ออกมานะครับ ต้องเสริมนะครับก็ยอดเขากำลังจะพุ่งนั้นเลย ลูกเขาก็ มีการชะงักนะครับ ลูกเขาก็มีการชะงักนะครับเพราะมันแดดไม่มีเลยนะครับ ฝนตกอย่างนี้ ตกนี้ไม่ไหวเลยนะเพื่อนๆฝนตกเนี่ยครับดูยอดเขา ยาวแล้ว ยาวไปบางต้นนะ ดูเจอหนอนเห็นไหมทุกคน ไม่ฉีดเนี่ยต้องเจอหนอนนะครับหนอนเนี่ยหนอนเนี่ย เห็นไหม หนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับเขาจะมาไข่ไว้นะครับ ต้องฆ่าเลยครับสังหารโหดบีบเลยครับตายเรียบร้อย จะล้างด้วยแอลกอฮอล์นะ ไม่กล้าเด็ด แขนงเลยเนี่ยครับเพื่อนๆ หนอนผีเสื้อกลางคืนนะมาไข่ไว้นะครับ แค่วันเดียวเองนะครับ ไม่ได้ฉีด น้ำหมักยาฆ่าแมลงนะ เปลี่ยนสูตรใหม่แล้วนะครับน้ำหมักยาฆ่าแมลงนี่ เปลี่ยนมาเป็น น้ำส้มสายชูกับ น้ำส้มสายชูกับยาเส้นอย่างเดียวนะครับช่วยได้นะครับ ผมทดลองแล้วนะครับ แขนงเขายาวเลยฝนไม่มาเลยนะเด็ดออกไปเลย ฝนจะมาอีกแล้ว ไป ฝนครึ้มเลยฝนครึ้มฝนครึ้ม เออ ปัญหาใหญ่เลยนะเพื่อนๆแดดไม่มีนี่ ลูกเขาไม่ลูกเขา ลูกเขาไม่ขยายนะ ลูกเขาจะชะงักเลยนะ ฝนตกอะครับ ตกนี่ลำบากนะครับเพื่อนๆปลูกนอกโรงเรือน ฝนฟ้าอากาศห้ามไม่ได้นะครับผมผมปลูก ผมปลูกนอกโรงเรือนผมปลูกทีไรเนี่ยฝนตกทุกทีเลยนะครับสงสัยต้องไปปลูกไอ้นี่นะครับ ปลูกกลางนานะครับปลูกกลางนา ดูได้ฝนจะตกไหมจะได้มีข้าว มาดูนะครับนี่ที่ที่ผมผสมเกสรมาใหม่นะครับ เพื่อนเพื่อนเนี่ยต้นนี้นะครับ เนี่ย เขาติดลูกแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยครับอันนี้เป็นไข่ไข่มังกรนะครับเนี่ยแขนงก็ยาวเลยนะครับ เนี่ยดูครับสามลูกนะครับ เดี๋ยวผมต้องคัดไว้นะครับแต่แต่ตอนนี้ยังไม่ ยังยังคัดไม่ได้นะครับเพราะเพื่อนเพราะอะไร แต่ไม่มีเลยเนี่ยไม่ไม่กล้าเด็ดยอดเลยเนี่ยเดี๋ยวมันทำลายนะครับ ยอดพุ่งยาวเลยนะครับต้องรอพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับว่าแดดจะมีไหม เพราะว่าเขาบอก ฝนจะตกสามวันนะครับ พายุเข้าสามวันนะเพื่อนๆผมก็ ต้องมาไล่ดูก่อนนะครับดูหนอนนะครับหนอนผีเสื้อกลางคืนนะ ปลูกนอกโรงเรือนนะเพื่อนๆไม่ได้ปลูกนี่นะครับ ใบก็เริ่มแบบมีหนอนมีอะไรกินเชื้อรากินนะครับ เชื้อราลาน้ำลาลาฝนลาน้ำค้างนะครับเพื่อนๆเห็นไหม พวกลาฝนลาน้ำค้างเนี่ยผมไม่ได้ใช้ยานะครับ ผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงใช้ยาฆ่าเชื้อราอะไรนะครับผมก็ปลูกแบบ ปลูกแบบจากประสบการณ์นะครับปลูกนอกโรงเรือนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวก็ ดู ไอ้นี่ได้นะครับก็ ให้เขาไปก่อนนะครับ ไอ้กล้องเป็นไรวะเนี่ย ก็ผมจะไล่ไล่ดูยอดนะครับว่าหนอน หนอนมีเสื้อกลางคืนนะครับผมจะไล่ดูยอดนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไงผมจะมา รีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าผมปลูกนอกโรงเรือนไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า ไม่ใช้ อะไรนะครับผมปลูกอินทรีย์นะครับ ก็ผมเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับจากน้ำหมักยาเส้นน่ะผมมาลองใช้อยู่ยาเส้นกับน้ำส้มสายชูนะครับใช้ได้นะครับป้องกันได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ